ตัวไม่โตนะประมาณฝ่ามือ สวัสดีครับนะ นี่ผมน้าเต้ยเกยฝั่งนะครับวันนี้พาทุกคนมาที่เกาะลอยนะครับผมนี่ มาตีปลายามเย็นนะครับตีเหยื่อปลอมยามเย็นนะครับหาพวกปลาสากปลากระพงอะไรพวกนี้แหละ นะนี่น้ำกำลังขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตีเลยนะไม่พูดกันเยอะนะครับมันจะมืดแล้วนะไปมันเป็นนาทีทองเวลานี้ไป นี่ครับ เดินเข้ามาตีข้างฝั่งได้นะด้านใน รถนี้จะมีตัวหรือเปล่า ตีข้างโขดที่ เน้นทำระยะนะครับหมายน้ำไม่ค่อยลึก ผมตีตัวนี้ ลองดู ยังเคาะไม่เป็นด้วยนะเป็นสิว หัดเคาะไป น้ำไม่ค่อยลึกอะตรงเนี้ย ครับเป็นปลั๊กร้อยประมาณ14 เซนนะ โอ้ต้านลมเว้ยตีไม่ออกเลย นี่ครับปลาที่น้าเขาได้นะครับ
กัดไหมครับเนี่ย
ไม่ไปกัดเลย
มันมีได้กินก็ปลาแล้วแต่ไม่รู้ปลาอะไรพี่
ตรงที่มันไล่ผมก็ตีไปมันก็เงียบนะ ผมตื้อหลายรอบแล้วเงียบกิ๊บ
คันเลยครับพี่สวยพี่
ชิมาโน่ครับ Encounter
อ๋อตึงดีไหมพี่
ตึงอยู่นะ เนี่ยลองจับดู เผื่อชอบ
โอ้ อันนี้เวทเท่าไหร่ครับ
เวท M ตัวนี้ ประมาณเท่าไหร่ไม่จำไม่ได้ละ
ตึงเลยพี่86อะครับพี่
96ครับตัวนี้
โอ้ ตึงนี่เฟี้ยวเลยพี่
ผมชอบเลยนะขอบปลาคอเลยสนุกดิ
แบงค์มันสวยด้วยนะพี่ เฟี้ยวเลยพี่ ขอบคุณครับ
ครับผมนี่ครับปลาของน้าเขามาตกนะครับปลากระพง น้าเขาใช้ปลายางนะครับ นี่ ตัวไม่โตนะประมาณฝ่ามือ แต่ผมน่าจะแห้ววันนี้นะครับ แต่ว่า มีคนได้แล้วนะแสดงว่าเกาะลอยก็มีนะครับปลากระพง มาลองดูได้นะครับ แต่ผมเห็นหลายตัวตัวเล็กอะแต่ มันไม่กัดเหยื่อเนี่ย